กับ KTN 15 ยุวพรทรงงาม มาขอเชิญยุวเฟิร์นด้านนี้เลยนะครับ เรามาฟังคำแนะนำจากพี่ฟ้าของเราครับพี่ฟ้าครับ เชิญเลยครับผม
คือจริงๆยูว่าเฟิร์นเนี่ยพี่ฟ้าก็ตามมานานแล้วเหมือนกัน เพราะเขาเป็นนางงามเดินสายมาก่อนกับพี่แชมป์แล้วเรื่อง performance เราไม่ห่วงเขาเลย แต่ว่าวันแรกยอมรับที่เจอยูว่าเฟิร์นนะคะวันแรกเลยที่เจองานแถลงข่าวเปิดตัว Miss Grand กรุงเทพพี่ฟ้าก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะน้องเขายังมาแบบว่าเป็น pattern เดิมๆยังดูเป็นนางงามเดินสายอยู่ แต่ว่าหลังจากนั้นรู้สึกว่าหนูมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและสิ่งที่พี่ฟ้าชอบคือหนูไม่ห่วงสวย ในช่วงที่ขายของฉันขายได้อะไรก็ไม่สนใจก็ขายเต็มที่ก็เรารู้สึกว่าเออเด็กคนนี้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราละสายตาจากเขาไม่ได้และหน้าสวยมากๆจริงๆหน้าแอบคล้ายพี่นุ่นวรนุชเหมือนกันนะ หน้าสวยหน้าสวยแล้วก็ชอบความมั่นใจแล้วก็ไม่รู้แหละว่าพี่ฟ้าก็ไม่รู้พูดตรงว่าไม่รู้ว่าใครคือตัวเต็งหรือม้ามืดหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าวินาทีเนี้ยใครดีใครได้จริงๆไม่ต้องไปยึดติดกับคำว่าตัวเต็งหรืออะไรทั้งสิ้นทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็พี่เห็นหนูสู้ตลอดทุกๆครั้งจริงๆเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้ไม่มีอะไรน่าห่วงแต่ว่าอาจจะอยากให้เพิ่มแบบว่าในเรื่องของจริงๆมันดีอยู่แล้วค่ะแต่ถ้ายิ่งเพิ่มขึ้นไปอีกก็จะยิ่งการที่เรามีความสามารถมากขึ้นมากขึ้นก็จะยิ่งทำให้เราอยู่เหนือกว่าคนอื่นได้มากขึ้นทำการบ้านเยอะๆค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ครับผมต่อไปครับคำถามจากพี่ชาล็อตครับ
ทำไมถึงต้องเป็นคนถามกัน ก็ได้ติดตามนะคะ เห็นว่าผ่านการประกวดมาหลายเวทีมากๆ ก็เลยอยากทราบว่าทุกครั้งที่มีการตอบคำถามหรือว่าใน part ที่มันต้องใช้กึ่นเนี่ย เรามีวิธีการยังไงที่จะดึงสติเรากลับมาคะเพราะพี่เองก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ
สำหรับ สมมุติว่าเวลาที่เฟิร์นจะไปประกวดแต่ละเวทีใช่ไหมคะ สมมุติว่าเป็นจังหวัดนครราชสีมาละกัน เฟิร์นก็จะทำการบ้านเกี่ยวกับสินค้าโอท็อปภาษาถิ่นพื้นเมืองของเขาทุกอย่างค่ะ เพราะว่าเป็นการเตรียมตัวตัวเอง มันทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น ทำให้เวลาเราตอบคำถามเนี่ยเราผ่านตามาหมดแล้ว ความรอบรู้ของเราในจังหวัดนั้นเรารู้มาโดยประมาณหนึ่งเฟิร์นเลยคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการตอบคำถามนะคะในทุกเวที คือการทำการบ้านรอบรู้ให้ได้ของเวทีนั้นๆแต่ละจังหวัดนั้นๆมันทำให้เฟิร์นประสบความสำเร็จในด้านนางงามเดินสายค่ะเป็นทิปค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นทริคให้กับหลายๆคนด้วยเหมือนกัน
เป็นเคล็ดลับดีๆนะครับจากน้องยูเฟิร์นนะครับอ่ะเหลืออีกหนึ่งท่านนะครับ ไปต่อกันเลยนะครับที่ SPR 06 Sarina Hospice ครับ เชิญเลยครับ Show Your Performance ครับผมเชิญซารีน่าด้านนี้เลยครับ และขอเชิญพี่ฟ้าครับ
จริงๆที่พี่ฟ้าเลือกให้ซารีน่าเดินคนสุดท้ายมันมีเหตุผลนะคะ เพราะว่าถ้าหนูสังเกตคือ 3 คนที่ยืนข้างๆหนูอ่ะเขาจะมี body ที่ค่อนข้างที่จะดูสูงกว่าเรา พี่แค่อยากรู้ว่าถ้า 3 คนข้างหน้าเราเดินก่อนเราอ่ะ หนูจะเดินใหญ่แค่ไหนในการปิดท้าย จะทำให้พี่ลืม 3 คนข้างหน้าได้หรือเปล่า อันนี้คือการเขาเรียกว่าเปิดข้อได้เปรียบขึ้นมานิดหนึ่ง แต่เมื่อกี้พี่รู้สึกว่าเหมือนไซน่ามีความกังวลเล็กๆ ในแววตารู้สึกว่าแบบจริงๆสามารถสดใสได้มากกว่านี้ เหมือนเมื่อกี้อาจจะดูเกร็งๆนิดหนึ่งเกร็งไหมคะเมื่อกี้
เออก็มีบ้างค่ะแต่แบบว่าก็พยายามแบบว่าทำเต็มที่ที่สุดค่ะ
จริงๆไซน่าเป็นคนหน้าสวยมากเลยนะคะ หนูสามารถเดินแล้วทำให้คนหลุดโฟกัสจากทางช่วงล่างได้เลย ทำยังไงก็ได้ให้คนแบบ เพราะว่าจริงๆส่วนสูงอะแทบจะไม่มีผลในการที่จะทำให้เราดูออร่าหรือดูสง่าหรือทำให้คนหลุดโฟกัสจากเราได้ ถ้าหนูสามารถเดินข้างบนให้มันใหญ่ หรือว่าชุดหนูอะมันจะมีความแบบว่าทรงหนูมากๆเลย เดินให้ดูอีกรอบได้ไหมคะ
นะครับขอเสียงปรบมือให้กับซารีน่าอีกครั้งครับ
ซารีน่าถึงแม้ ว่า body เรา ถ้าให้พี่พูดตรงๆอาจจะสู้เพื่อนไม่ได้ แต่หน้าหนูอะชัดมากๆ หน้าหนูสวยมากๆ แล้วเราเป็นแบบในการถ่ายแบบเจ้าสาวมาเยอะแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะรู้กล้องรู้มุมหน้าความสวยของตัวเองว่าเราหันข้างมุมไหนแล้วเราสวย เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ที่เดินออกมารอบสองต่างจากรอบแรกเลย ขอแค่หนูมีความมั่นใจแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ย ถึงแม้ body ฉันมันจะนี่แต่ฉันเดินแล้วมองหน้าฉันสิ ตรงนี้ฉันแบบทำให้ได้ในรอบต่อๆไปพี่เป็นกำลังใจให้ ทุกๆคนค่ะ แล้วก็น้องๆที่ไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าได้ดูอยู่ ถ้าหากได้ดูย้อนหลังก็อยากจะบอกว่า จริงๆทุกอย่างอะค่ะ มันก็ยังอยู่ที่วัน final ด้วยนะคะ เกิน 50% อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทำให้เต็มที่ ในทุกโอกาสที่เราได้ on stage ในทุกโอกาสที่เราได้ทำทุกแคมเปญนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้ยืนตรงนี้หมดค่ะ
ครับผมพี่ชาลอตครับ ยังเหลืออีกหนึ่งคำถามสำหรับน้องซารีน่าครับ ขอสักหนึ่งคำถามนะครับ
คำถามเบาๆแล้วกันค่ะ ก็อย่างที่พี่ฟ้าบอกว่า body เราเนี่ยอาจจะดูตัวเล็กกว่าเพื่อนๆนะคะ เรามีวิธีการจะทำยังไงให้เราสามารถแบบดึงสายตาทุกคนได้ แม้ว่าสามคนที่ยืนอยู่ข้างเราเนี่ยเขาจะมีความเป็นแบบอาจจะเป็น beauty queen อยู่แล้ว เราจะมีวิธีการยังไงบ้างคะ จุดอ่อนหรือว่าจุดแข็งของเราเนี่ยคืออะไรบ้างพี่อยากรู้
ค่ะจากคำถามแรกนะคะคือเวทีมิสแกรนด์นะคะเป็นเวทีแห่งโอกาสค่ะ หนูมาอยู่ตรงนี้หนูก็จะไม่หยุดพัฒนาค่ะหนูจะรู้ว่าจุดด้อยของหนูคืออะไรจุดดีของหนูอะไรหนูก็จะพัฒนาจุดด้อยของหนูแล้วก็เอาจุดเด่นของหนูอะค่ะมาพัฒนาต่อให้เป็นข้อดีและสามารถต่อยอดให้กับองค์กรได้ต่อไปค่ะซึ่งมันก็สามารถต่อยอดอะไรได้หลายๆอย่างแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับ และกลับมาอีกครั้งนะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้ง 4 คนด้วยนะครับ ขอบคุณน้องมะปราง น้องพริ้งยั่วเฟิร์นและซารีน่าด้วยนะครับ เดี๋ยวเราให้น้องไป